เอาละครับวันนี้พบกับพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลครับสวัสดีครับพี่ณวัฒน์ครับ
สวัสดีฮะคุณกรรชัยสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับเกือบ 4 ปีแล้วนะครับเฟสเซรั่มนางงามของเรายืนหนึ่งเรื่องของการรีวิวนะฮะคุณไป Google Search เลยถ้าเกิดรีวิวมาปั๊บมีการติมีการด่ามีการว่ามีการบอกไม่คุ้มค่าไม่ต้องสั่งวันนี้นะครับของเรานะฮะมีคุณสมบัติอย่างไรสำคัญเลยคือเปปไทด์8จากสเปนคุณผู้ชมและ B3 จากสวิตเซอร์แลนด์เราเอาตัวที่ดีที่สุดมาเนี่ยคุณสมบัติคือทำให้หน้ามันสว่างกระจ่างเนียนใสนอกจากนั้นยังมีวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่นอีกนะครับจะทำให้ใสวิ้งมากขึ้นส่วนความชุ่มชื้นมาจากอะโลเวล่ามาจากเม็กซิโกครับ1หลอดนะครับ450 บาทขายมานะฮะจะฉลอง4 ปีเดือนหน้าเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้ขึ้นราคาเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องซื้อของที่คุ้มค่ามากๆวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับทั้งหมดตั้งใจจะขาย4หลอดวันนี้เอาไปเลย5หลอดอย่างที่เห็นอยู่บนหน้าโต๊ะทั้งหมด5หลอด 2-3,000 บาทไม่ต้องคูณครับวันนี้เหลือเพียง999 บาทส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางวิธีใช้นะครับทั้งเช้าและเย็นคุณดูสิหลอดของเราก็พิถีพิถันมากเลยนะครับเป็นหลอดสูญญากาศไม่มีแม้กระทั่งแกนหลอดนะครับ1หลอดใช้ได้ประมาณ1เดือน5หลอดนี้ถ้าใช้แบบประหยัดประหยัดก็ได้5เดือนเวลาใช้1ปั๊มนะครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับทาทั่วใบหน้านะฮะและรอบดวงตาทาได้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อ eye cream eye gel แล้วประหยัดกันไว้เถอะครับยุคนี้นะฮะต้องประหยัดมากๆซื้อของต้องคุ้มคุณสมบัติต่างๆนานามันคุ้มค่าและมันประหยัดเงินเป็นอย่างยิ่งเวลาทานะครับลูดขึ้นลูดขึ้นนะฮะและความใสของผิวมันจะเห็นอย่างที่เห็นขณะนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับย้ำนะครับว่า มีจำนวนจำกัดนะครับให้200ชุดขายราคานี้นะครับ450มานานแสนนานวันนี้เฉพาะโหนกระแสเอาไปเลย5หลอด999 บาทส่งฟรีทั่วไทยไม่คิดเงินเพิ่มเก็บเงินปลายทางก็ไม่คิดเงินเพิ่มวันนี้ถ้าพลาดต้องรออีกหลายเดือนกว่าจะกลับมาใหม่เพราะรายการนี้เขาฮอตมาก
ขอลองสักนิดได้ไหมพี่
ได้เลยฮะ
โอ้นี่ซึมเร็วนะพี่
เร็วมากครับแล้วก็ดูสว่างกระจ่างเนียนใสเป๊ะ
ซึมเร็วมาก อันนี้จริง
เลยนะฮะแบบนี้ครับ
ขอบคุณครับพี่ณวัฒน์ครับ
ขอบคุณครับ